สวัสดีครับมาพบกับผมได้ในวันนี้มาอีกแล้วนะครับกับรายการป๋าลิกพาเยี่ยวนะครับ วันนี้มาที่ร้านนิทานก่อนนอนนะครับแถวรามอินทราไม่ใช่รามอินทราใช่แล้ว วันนี้พาเพื่อนๆจากม.3 โรงเรียนเทพศิรินทร์ปทุมธานีมานะครับไม่เจอกันมา10 ปีนะครับมาสัมภาษณ์กับคนแรกนะครับสาวสวยนะครับสายทานโพธิสาเริ่มจากคนที่ตังน้อยสุดในคืนนี้เชิญครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เอามา400แบบพอดีแบบว่าไม่มีตังค์มาแต่เพื่อนบอกว่าจะเลี้ยงก็เลยมาค่ะวันนี้เป็นคนสำคัญที่สุดในทสป ไอ้เหี้ยไฟเหี้ยเยอะแยะเลย
เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น
มาแล้วก็คนต่อไปนะครับมาเป็นผู้ชายมากเป็นผู้ชาย เขาตอนนี้เป็นพันจ่าอากาศเอกอยู่กรมทหารราบที่11นะครับ พันเอกอนันต์ภักดีผลครับเป็นไงบ้างครับพี่ วันนี้มาพบกับเพื่อนที่ห่างเหินกันมา10 ปีเป็นไงบ้างครับ
ผมไม่เล่นครับผมไม่เล่นผมคนจริงครับ ผมไม่เล่นครับอย่ามาไฟกับผมครับ ผมไม่เล่นครับ ผมรถถัง
มาคนต่อไปนะครับตัวนี้เป็นตัวยงเลยของรายการเรา ซึ่ง หัวโจกตอนม.3 ครับ พาโดดตลอดไปเล่นที่เขื่อนที่ในน้ำตรงคลองชลประทานกิติคุณครับกิติคุณ
สวัสดีครับ ไม่เจอกันมา10 ปี วันนี้ขอเปิดตัวแต่วันนี้เป็นเด็กดีนะครับ ไม่ใช่หัวโจกแล้วครับผม
คนต่อไปคนสุดท้ายครับคุณเพชรเราตอนนี้ศึกษาอยู่ที่ม.รังสิตที่ติดบางปะมาครับผมเพชรชื่อเพชรกันหยัดครับผม
แล้วกันหยัดเฮียอะไร สวัสดีครับ10 ปีที่เจอกันขอบคุณเพื่อนๆครับ
มาคนถือไฟครับคนนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวใหม่ล่าสุด เตรียมพบกับเธอนะครับคนนี้ ดาวเด่นประจำโรงเรียนนะครับมาเรียนตอนแต่เช้า เชิญคุณนิตยาครับผม
ไม่เอาอะเขิน เขินอะเขินจริงๆเอาเขิน ไม่กล้าเดี๋ยวแม่ว่าเก็บ
ครับผมคนสุดท้ายนี่เด็กห้องหนึ่งครับมาร่วมกับเด็กห้อง4ห้อง5ด้วยตอนนี้มาพบกับห้องหนึ่งครับม.3 ห้องหนึ่งคุณแป้งครับผม
สวัสดีค่ะ ห้องหนึ่งนะคะ เป็นตัวแทนของห้องแข็งที่สุดในห้องแล้วค่ะ ตุ๊บมา ไอ้แล้วคนกล้องอ่ะตากล้องอ่ะ
ตากล้องพี่ก๊อฟนะครับพี่ก๊อฟ หลังไมค์กันฝากบอกนะครับผมพิธีกรวันนี้เพื่อนๆที่ไม่มานะครับฝากบอกด้วยเลิกคบบล็อกเฟซเลิกคบเบียนบ้านลบจากทะเบียนราษฎร์หมดเลยนะครับ บอกแล้วให้มาว่านานๆเจอกันที10 ปีนะครับ เรามาสัมภาษณ์ ทหารเรือกันบ้างนะครับหลังจากหมดไป1กรมแล้วมาพบกับเขาว่าเขามีอาการเป็นยังไงบ้างหลังจากผ่านไป1กรมแล้วทหารเรือครับผม อาการเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ผ่านไป1กรม
ลำบากจริงๆมันเหนื่อยเป็นทหารอ่ะมันเหนื่อยจริงๆ พอแล้ว
ตอนนี้พิธีกรเองก็เริ่มตึงๆโอเคนะครับแต่ยังไม่เมาอะไรผมขอแป๊บครับผมแป๊บเดียว สาวๆของเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสาวแป้งเด็กทับหนึ่งครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เมากูไม่เมาไอ้เหี้ย
สู้ๆด้วยบอกเขา
กูจะบอกว่ากูอะ8 แก้วแล้ว8แล้ว
เราต้องห้ามลืมนะครับขอบคุณสปอนเซอร์นะครับคาวเบิร์กแถมฟรี1ขวดครับผม จากใจพิธีกรนะครับฝากบอกถึงทุกคนพวกมึงที่ไม่มากันนะครับ ง่ายๆสั้นๆหมาครับหมา อีเหี้ยนี่เป็นเลขาผมเองครับ บอลเป็นหมาในสัตว์
ฝากบอกถึงไอ้เฮียลิกนะคะ มาไม่ได้สนใจเพื่อนค่ะสนใจแต่ผู้หญิงไอ้เฮีย แม่ง
ไม่หนาวด้วยทำไมฟันแม่งออกปากวะ
เหยินอย่างมีสไตล์ค่ะ
เอาพี่ดักว่ามึงฟันเหลือง
กูรักในหลวงค่ะจบปะคะ เหลืองอย่างกูได้ปะคะ
ช่วงนี้นะครับก็คือผ่านไป1กลมแล้วติดตามกลมต่อไปกลมที่3นะครับจะเป็นยังไงรอพบกันในช่วงหน้าหลังโฆษณาครับผม สวัสดีครับหลังจากโฆษณาแล้วนะครับเรามาพบกันใหม่ในช่วงนี้นะครับเราจะมาถามเพื่อนๆกันหลังจากหมดไป1กลมครึ่งแล้วกับข้าวเบิร์กอีก2ขวดนะครับผมมาเริ่มกับคนแรกเลยนะครับว่าอาการเป็นยังไงตอนนี้ดูหน้าเลยครับ อาการเป็นยังไงครับ หน้าแดงนะครับ นี่ตัวนี้ครับตัวนี้ครับเล่นชงเองนะอาการเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะ
เมายังครับ
ไม่เท่าไหร่อ่ะยันเช้าค่ะ
นี่คอครับ คอห่านครับเทหายเทหาย
เอ๊ะ ดูวิธีการชงเหล้านะคะ
วิธีการชงเหล้าสุดยอดครับโอ้โห เทเหมือนมีตังค์นะครับผม และทั้งหมดนี้คือรายการป๋าลิกพาเยี่ยว ทุกท่านเดี๋ยวรายการรอบหน้าเราจะ ไปเยี่ยวกันที่ผับไหนร้านนั่งที่ไหนคอยติดตามชมกันทุกวันพฤหัส 4 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ช่องยังไม่ได้ซื้อช่อง บอกไปก่อนว่าจะ on air วันพฤหัส 4 ทุ่มครึ่งสปอนเซอร์ของเราครับยาหม่องตาลิงถือลูกท้อขอขอบคุณยามาฮ่าซูซูกิแป๊บเบบี้ไมเล่เบน285ซิกเนเจอร์ ขอบคุณเฟรนช์ฟราย ขอบคุณเกลือ ขอบคุณว่ามึงไปเยี่ยวมาเมื่อกี้ครับผม ลาก่อนนะครับท่านพี่น้องชาวไทยทุกท่าน สวัสดี สวัสดีครับดิ แล้วแต่มึงเลยครับตากล้องเอาไงต่อ